สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรดุษฎีรังสีนพมาศ ชื่อเล่นชื่อหนูดี อายุ สิบสาม ปี ห้อง เจ็ดทับสอง ค่ะ วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะสงสัยว่าที่นี่เนี่ยคือที่ไหน แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือคณะสัตวแพทย์ เป็นคอกม้าของคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจจุดแรกของหนูดีเลย ก็คือจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูดีเนี่ยอยากประกอบอาชีพเป็นสัตวแพทย์ค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คอกม้า แต่ว่าก็เป็นอีกที่หนึ่ง ที่นี่นะคะก็คือค่ายเป็นค่ายทหารค่ะ ก็เป็นกรมการสัตว์ทหารบกค่ายทองทีคายุ จังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเมือง ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้หนูดี ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่เรียนขี่ม้าของหนูดี แล้วก็ทำให้หนูดีเนี่ยได้ประสบการณ์ต่างๆ ก็คือการขี่ม้า Endurance ค่ะ